ตอนนี้กำลังเดินไปวัด Kiyomisu หรือวัดน้ำใสที่คนไทย นิยมไปเที่ยวกัน วัดคิโยมิสึ ประมาณอีกหนึ่งกิโล จากสถานีรถไฟ ใต้ดิน ฮะสนุกเปล่า สุดยอด
เหนื่อยมากครับสนุกด้วย
อ๋อเหนื่อยด้วยสนุกด้วย ครั้งหน้ามาอีกไหม
มา แต่ถ้าต้อง
จะมากับใคร
ต้องถูกหวยมากับแฟนเรามีแฟน
อ๋อ เรามีแฟนเข้ามากับแฟน อุ้ยสวยฮะตรงนี้ ร้านอาหารญี่ปุ่น
สองโอ้ไก่แต้แม่พ่อไป
ทาง
ใช่หมื่นเยนต่อคน
ไปวัดกะ ไปวัดคิโยมิสึ
จากรถไฟ
หมื่นเยนนี่คนตัวอะไร
จากตรงเนี้ย
สองพันสามนะ
สองพันสองพันจากตรงนี้นะ
ครับ
อันนี้คือสถานที่
คิโยมิสึครับ วัดคิโยมิสึพาฮัทมาเที่ยววัดคิโยมิสึวัดน้ำใสที่คนไทยมาเที่ยวกัน พาโรโรเจอร์หรือเราพาโรเจอร์มาเที่ยว